Snapdragon แปด Elite มาพร้อม ซี พี ยู สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ แรงสุดในโลก รองรับ Gemini Nano มัลติโหมดกินไฟน้อยลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ทาง Qualcomm ได้จัดงานแถลงข่าว Snapdragon Summit สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เป็นวันแรก ยี่สิบสอง ตุลาคม เริ่มมีการเปิดตัวชิปมือถือ high-end รุ่นใหม่ ที่ชื่อว่า Snapdragon แปด Elite ตรงตามข่าวลือเลยครับ และเป็นการ rebrand เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ จากการอัปเกรด ซี พี ยู เป็น Oryon บนเทคโนโลยีการผลิต เอ็น สาม อี บน ที เอส เอ็ม ซี ครับ ซึ่งเคลมมาว่า ซี พี ยู ตัวนี้เร็วแรงและเหนือกว่าทุกค่าย โดย Snapdragon แปด Elite มาพร้อมกับ ซี พี ยู แปด แกน สูตรก็คือ สองบวกหก ความเร็ว สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ และ สามจุดห้าสาม กิกะเฮิรตซ์ ตามลำดับ จับคู่แข่ง cache แอล สอง ขนาด สิบสอง เมก เท่ากันทั้งสองคลัสเตอร์ และใช้สถาปัตยกรรม All Big Core ซึ่งแนวเดียวกับ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ของ MediaTek ครับก่อนอื่นเลยมาดูการประมวลผลกันก่อน ซี พี ยู แรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย และสามารถท่องเว็บไซต์เนี่ยเร็วขึ้น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยขนาด cache โดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย การประมวลผลกราฟิก จี พี ยู แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และการประมวลผล Ray Tracing ไวขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การจัดการพลังงานของ ซี พี ยู นะครับก็กินไฟน้อยลง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย จี พี ยู ก็กินไฟน้อยลงเหมือนกันอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพ เอ ไอ ต่อวัตต์สูงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกินไฟโดยรวมประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูการประมวลผล เอ ไอ กันบ้างนะครับ เอ็น พี ยู แรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รองรับแรม แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ แบบ Dual Channel ความเร็วสูงสุด ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ และรองรับการประมวลผล เอ ไอ แบบมัลติโหมดบนชิป อันนี้ที่เปรียบเทียบมาเนี่ยคือเปรียบเทียบกับตัวเก่าอย่าง Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ มาดูในส่วนภาคการสื่อสารกันบ้าง ตัว Snapdragon แปด Elite เนี่ยมาพร้อมกับโมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ แปดสิบ ห้า จี ความเร็วในการดาวน์โหลดนะครับสูงสุดถึง สิบ กิกะบิต รองรับลิงก์สูงสุด สามจุดห้า กิกะบิต แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อแบบดาวเทียมด้วย ตัวนี้มาพร้อมกับรองรับ Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth หกจุดศูนย์ เลย ซึ่งมือถือเรือธงที่ขับเครื่องด้วย Snapdragon แปด Elite เนี่ยก็เริ่มทยอยสู่ตลาดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi OnePlus Honor iQOO และแน่นอนในส่วนของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะตามมาในช่วงต้นปีหน้าครับ